นี่มันสมบัติของโจรสลัดพวกมดมีน้ำลายที่สามารถกัดกร่อนทองคำได้งั้นล่ะ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Idle Ants พัฒนาฝูงมดจอมเขมือบกันในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับผม แม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้กินอาหารนะครับ จนเดินทางมาถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใน part นี้นี่เราจะต้องรีบเดินทางไปที่ห้องครัวกันให้ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้นี่เจ้ามดของเราจะได้กินอะไรกันบ้าง หายกันไปวันหนึ่ง กลับมาปุ๊บได้เงิน หก ล้านกันเลย เรียบร้อยครับผม โอ้โห ตอนนี้นี่อยู่กับแอปเปิลที่เรากินไม่เสร็จในครั้งที่แล้ว ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตินี่ในการพัฒนาเหล่ามดในวันนี้ ดูสิครับผม โอ้โห ตอนนี้นี่แม่มีประมาณ สามสิบเอ็ด ตัว กับพละกำลังที่เลเวลสอง โอ้โห แอปเปิลนี่บอกเลยว่าเป็นของโปรดนะครับผม เราจะมาอัปเกรดพละกำลังเพิ่ม เออ แบกได้ สาม ชิ้น อัปเกรดเพิ่มอีก ปั๊บปั๊บ โอ้โห เลเวลหกครับผม เจ็ดไปเลย นี่ พวกมดคราวนี้นี่โคตรแข็งแรง ได้รับ สามแสน กว่า โอ้โห คราวนี้นี่เป็นไอศครีมที่มีโคนซะด้วย การแบกคราวนี้นี่ค่อนข้างจะทำได้ดีอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะเพิ่มจำนวนมด เดี๋ยวผม เรามีตังค์เยอะแม่จะเพิ่มสักกี่ตัวดี สี่สิบ ไปก่อน แล้วก็เพิ่ม speed ครับผม มาคราวนี้นี่สามารถกินได้อย่างว่องไว เดี๋ยวผม ปั๊บปั๊บปั๊บ สี่สิบสาม ตัว โอ้โห แบกเนื้อไอติมแบบเป็นเนื้อแบบนี้กลับมาเลย เมื่อกี้นี้เกมมันหลุด ตอนนี้ก็เลยกลับมากินอีกรอบหนึ่ง จะบอกว่าของหวานที่อยู่บนชายหาดนะครับ ถูกใจพวกมดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าไอศครีมแบบนี้ อ่า เราสามารถแบกได้จำนวนแบบมหาศาลกันเลย ไปเลยกลับรังครับผม โอ้โห เดินเป็นตัววี <laughs> แบ่งหน้าที่ได้แบบยอดเยี่ยม กระตุกเล็กน้อยไม่เป็นไร หนึ่งล้านกว่า จัดไปเลย ของต่อไปคืออะไรเอ่ย รอคอยครับผม รีบมาเสิร์ฟเร็วเข้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มันซองบุหรี่นี่หว่า เฮ้ย อันนี้นี่รู้สึกว่าจะมีเกี่ยวกับพวกยาฆ่าแมลงและก็สารเคมีต่างๆครับผม เฮ้ย นายเป็นมดนะเพื่อน เฮ้ย ไม่ใช่สิ นี่มันเหมือนจะเป็นป๊อกกี้อะไรแบบนี้ครับผม โอ้โห เฮ้ย นึกว่าซองบุหรี่ โอ้โห แล้วก็ซองกระดาษเหล่านี้นี่ เจ้ามดสามารถเขมือบได้แบบไม่เหลือครับผม แป๊บๆนี่ครึ่งซองกันแล้ว เอาละ ค่อยๆ ขนกลับรังครับผม ก็ว่าอยู่ว่าถ้าเป็นบุหรี่นี่เจ้ามดจะสามารถกินได้ยังไง โอ้โห ไส้ช็อกโกแลตซะด้วย แม่ น่าอร่อยอร่อยครับผม ตอนนี้นี่รู้สึกว่าจำนวนมดของเราค่อนข้างจะไม่เพียงพอครับผม ถ้าอยากจะให้แบบทีเดียวหายเกลี้ยง เราควรจะเพิ่มจำนวนมดมากขึ้น เอาละขนกลับมาเลยเพื่อน สุดยอดครับผม กลับรังมาแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเท่านั้น เย่ หนึ่งล้านกว่าอีกแล้ว ของชิ้นต่อไป รีบมาเสิร์ฟเร็ว เฮ้ย น้ำมะพร้าวครับผม โอ้โห เปลือกนอกก็สามารถกินได้ แม้ว่าจะแข็งแค่ไหนก็ตาม กำลังค่อยๆแทะเนื้อมะพร้าวด้านใน อืม แต่ว่า โอ้โห ขนาดหลอดที่เป็นหลอดพลาสติก ฟันของเจ้ามดก็ยังสามารถบดขยี้ได้งั้นเหรอ เฮ้ย ดูสิตอนนี้ เป็นการเขมือบที่ค่อนข้างจะรวดเร็วครับผม มา เราจะเพิ่มคูณเงินสองเข้าไปก่อนนะ เอาละ ตอนนี้นี่เราก็มีเงินสองล้านกว่า ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียว พวกมดก็ค่อนข้างจะทำงานได้แบบว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิม ตอนนี้นี่เราจะเพิ่มอะไรกันต่อดี พละกำลังของเจ้ามดพวกนี้นี่น่าจะเพียงพอกันแล้ว อืม เพิ่มจำนวนดีกว่า นี่ครับผม สี่สิบเก้า ตัว โอ้โห <laughs> รอ standby ตรงนี้ก่อน อืม ไม่มีงานให้ทำ อู้ สองล้านสอง เฮ้ย เยอะจริงๆ น้ำมะพร้าวนี่ โอ้โห สุดยอดครับผม อุ้ย คราวนี้นี่ หอยไข่มุกหรือเปล่านะ ด้านในนี่เหมือนจะเห็นเป็นก้อนกลมๆ เปลือกของเจ้าหอยตัวนี้นี่ โดนเขมือบอย่างรวดเร็ว เจ้ามดพวกนี้ชอบสะสมของมีค่าด้วยงั้นเหรอ เราจะเพิ่มจำนวนมด ปั๊บปั๊บห้าสิบเอ็ดตัว โอ้โห เฮ้ย อย่างเยอะครับผม แล้วก็ไข่มุกนี่ อย่าบอกนะ ว่าจะเหลือไว้ที่ตรงนี้ โอ้โห เป็นโชคดีของพวกมนุษย์ที่สามารถเก็บไข่มุกอันนี้ได้ มา ค่อยๆเขมือบ ตอนนี้นี่เราจะรีบเก็บเงิน เพื่อทำการอัปเกรด speed เพิ่มกันบ้าง มีแรงงานเหลือเฟือ เราควรจะเพิ่มความเร็วในการทำงาน โอ้โห ขนโคตรเยอะ <laughs> อุ้ย สวยงามครับผม ไข่มุกอันนี้ เออ สองล้านเจ็ดแม่ของมีค่าจริงๆ ราคาถึงแพงขนาดนี้ เอาละ ของชิ้นต่อไป โอ้โห ปลาดาวครับผม แม่สงสัยจะถูกคลื่นซัดมา มาเกยตื้นแบบนี้นี่ เสร็จพวกมดแน่นอน มา ค่อยๆกินจากทางขวาล่างไปก่อน โอ้โห ปลาดาวก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ อืม เคลื่อนที่ได้เชื่องช้าครับผม นะ ค่อยๆเขมือบเข้าไป โอ้โห ครึ่งชิ้น แม่ดูสยดสยองเหลือเกิน โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ไม่ช่วยด้วย อื้อหือ ขนกลับมาได้ แม่สูงเป็นตั้งๆกันเลยทีเดียว เอาละ ตอนนี้นี่ สี่ล้านสอง เราจะขอเพิ่มพละกำลังเพิ่มเติม แล้วก็ speed เพิ่ม นะ การออกจากรังที่รวดเร็ว ปั๊บปั๊บ สามขั้นครับผม ฝูงมดทั้ง ห้าสิบเอ็ด ตัว จะสามารถเขมือบได้ในครั้งเดียวหรือเปล่า งับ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  กระจายเป็นสามทิศทาง ปีกขวา เสร็จเรียบร้อย อุ๊ย ยังเหลือแบบว่าเนื้อที่ในการเก็บเกี่ยวเพิ่ม โอ้โห แบกได้โคตรสูง นั่นแหละ สุดยอด สี่แสนกว่า เย้ สองล้านเจ็ดกันอีกแล้ว เอาละ อาหารชิ้นต่อไป หุย เดี๋ยวก่อน นี่มันปราสาททราย <laughs> นายก็อาศัยอยู่ในรูทรายไม่ใช่เหรอ จะขนทรายไปเพื่อ สงสัยว่าตอนนี้นี่ เอ่อ จะขนกลับไปทำรังครับผม หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห แต่ว่าเป็นปราสาททรายที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็หนาเหลือเกิน เฮ้ย ตอนนี้พวกมดกำลังขุดทรายอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวผมเราจะให้มันค่อยๆขุดทรายไปเรื่อยๆ ธงหายไปแล้ว <laughs> ตอนนี้นี่เราจะขอทำการเก็บเงินตรงนี้เพิ่ม มีมดเอาเงินมาให้ เอาละมีหกล้านครับผม เราจะมาเพิ่มเป็น speed ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามขั้น พร้อมกับจำนวนมดอีก อื้อหือห้าสิบห้าตัวไปเลย นี่ครับผม กองทรายที่พวกมดสามารถขนได้ <laughs> นั่นแหละ ยอดเยี่ยมสี่ล้าน โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งเยอะ โอ้โห รองเท้าแตะ <laughs> แม่เป็นเศษขยะที่ใครก็ไม่รู้ เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ ถ้าดูจากลักษณะน่าจะเป็นรองเท้าที่ทำมาจาก เอ่อ เป็นยางใช่ไหมเอ่ย เราจะกำจัดเศษขยะตรงนี้ มันเกะกะหน้ารังเหลือเกิน โอ้โห ดูสิครับผม พวกมดแทะได้แบบน่ากลัวผม โอ้ยยังจะขนกลับรังอีก แม่เป็นเศษที่กระจุยกระจายครับผมตอนนี้เราก็จะรอให้เจ้าพวกนี้นี่ทำงานไปก่อน แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ถ้าจะเพิ่มนี่ควรจะไปเพิ่มเป็น speed ปั๊บปั๊บปั๊บรีบเร็วเข้าเพื่อน นายต้องทำงานให้รวดเร็ว โอ้โห ลงรูอย่างว่องไวปรา <laughs> หายไปในพริบตาของชิ้นต่อไป แม่เริ่มจะเป็นแบบว่าไม่ใช่พวกอาหารอุ้ยนี่มันสมบัติของโจรสลัดพวกมดมีน้ำลายที่สามารถกัดกร่อนทองคำได้งั้นเหรอ โอ้โห <laughs> กองเหล็กกองทองไม่สนใจ อื้อหือเขมือบอย่างเดียว ตอนนี้นี่เราก็มีเงินสี่ล้านเจ็ดคูณสองแป๊บหนึ่งดีกว่า แม่เหรียญทองสวยๆ เจ้าพวกมดกัดออกมาเป็นแบบว่าเป็นชิ้นๆครับผม ใครที่สามารถขุดรังมดรังนี้ได้นี่ รับรองว่าร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ในรัง นอกจากจะเก็บอาหารยังเก็บสมบัติอีกด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวเราจะเก็บเงินไว้ก่อน รอให้เจ้าพวกนี้นี่เก็บพวกนี้กินให้หมด นั่นแหละเพื่อนเร็วเข้า โอ้โห เป็นกองเหรียญที่ตั้งอย่างสูง <laughs> มาเร็วเพื่อนปราปะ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  ยอดเยี่ยมสี่ล้านสองเฮ้ย ตอนนี้นี่กลับมาเป็นไอศครีมแบบนี้อีกแล้ว โอ้โห ใกล้รังเหลือเกินดูพวกมดออกมาอย่างกับตะขาบ <laughs> ไอศครีมแบบนี้นี่มันอ่อนนุ่ม พวกมดน่าจะสามารถกินได้ในแบบว่าฝูงเดียว เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ประมาณเก้าล้านแปดไว้ก่อน เพราะว่าใกล้จะเปลี่ยนสถานที่กันแล้ว นี่แหละ ลงลู่ปราบ เหลือแต่ไม้ไว้ให้ชม ต่อไปก็คือแอปเปิลครึ่งผล จะเห็นความแตกต่างของความโหดของพวกมดที่เราอัปเกรดมาแล้วเรียบร้อย แอปเปิลครึ่งผลกับมดห้าสิบห้าตัว ขนาดก้านนี่ยังละลายหายไปเลย พวกนายนี่กินไม่เหลือจริงๆ แต่จะว่าไป เม็ดของแอปเปิลนี่มีพิษไม่ใช่เหรอ น่าจะเหลือไว้หน่อยนะเพื่อน โอ้โหทำไมมันเร็วขนาดนี้ เย้ ตอนนี้นี่เราก็ปลดล็อกห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยสองล้านแปดครับผม จัดไปสิโอ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อ ดูสิ ด้านล่างนี่ ยิ่งเราปลดล็อกสถานที่ครับผม เราก็จะได้เงินตามจำนวนวินาทีตรงนี้ อ่า ตอนนี้นี่ปลดล็อกตรงนี้เพิ่ม ป๊าบ แล้วก็สถานที่ต่อไปนี่น่าจะเป็นสวนสนุกหรือว่าที่แสดงละครสัตว์ที่น่าจะมีคนจำนวนเยอะ อาหารก็น่าจะเยอะตามไปด้วย ไปที่ห้องครัวกันเถอะ โอ้โห ออกมาจากรูตรงนี้ เฮ้ย นี่มันแยมผลไม้ สตรอเบอรี่สวยงาม เอาละมีตังสิบหกล้านครับผม เราก็จำเป็นต้องมีจำนวนมดที่เยอะๆไปก่อน ดูเงินเราสิครับตอนนี้ ปั๊บปั๊บ เหลือประมาณเก้าล้าน แล้วก็มา up speed ปุ๊บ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 ให้เป็นสักเลเวลเท่านี้ นี่เลย พละกำลัง อุ๊ย ได้ประมาณเลเวลสี่ เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอ เราจะขอกินแต่เนื้อแยมครับผม เพราะว่ากระปุกนี่เป็นแก้ว ไม่น่าจะสามารถกัดได้ เอาละ ค่อยๆขนเลยเพื่อน แป๊บแป๊บนี่ได้เงินกลับมาล้านสี่ล้านห้า แม่แสดงว่าอาหารในห้องครัวนี่มีคุณภาพสำหรับมดนะครับ เข้าไปล้วงกันถึงในกระปุกกันเลย ขนกลับมา ปั๊บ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  ปล่อยให้มีรูมดแบบนี้ได้ยังไงอืม สยองขวัญครับผม รูมดในห้องครัว โอ้ย สามล้านครับผม ก็ยังดี เอาละ ของชิ้นต่อไป ขอดูหน่อยเถอะ เฮ้ย ไข่ต้ม มา ขอเลาะเปลือกออกก่อน โอ้โห เนื้อขาวๆแบบนี้นี่ น่าจะเป็นไข่ต้มแน่นอน แม่พวกมดนี่มีความสามารถในการแกะเปลือกไข่ด้วยครับ โอ้ย ไข่แดงด้านใน น่ากินเหลือเกิน โอเคนะครับผมก็สำหรับ Idle Ants ในวันนี้นี่ ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตินะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แม่คราวหน้านี่น่าจะมีการกินของแปลกๆกันเพิ่มนะครับผม ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ